โอ้ เต็มจานอะยะเลยตัวนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอำนาจพี่น้อง ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนเจ้ามาเบิง บ่าวอำนาจนั่งอยู่เกินเทินมันสิแล้งได้จังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอำนาจ พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ตำสาหร่ายขาวพี่น้องมื้อนี้ ตำสาหร่ายขาว ใส่แซลมอน แล้วก็ใส่ผ้าขี้ริ้วเนื้อพี่น้องผ้าขี้ริ้วเนื้องัว แซ่บๆนำกันพี่น้องผักก็มีหลายอย่าง มีผักเกษตร หรือว่าผักกระถิน กะงูเขียวคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ งูเขียว นี่ งูเขียวพี่น้องบ่าวอำนาจสั่งมามันแซ่บนี่ เขาเจ้าเอิ้นงูเขียว เส้นยาวๆมีกับแกล้มหลายอย่างหลายแนวพี่น้องมี พริกหยวก ถั่วฝักยาวแล้วก็แตงมะระ มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง จวดนำกันประเทศนี้ อืม สาหร่ายขาว สั่งมากินลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่ อืม คล้ายๆเห็ดขาวพี่น้อง คล้ายๆเห็ดหูหนู กรอบ อืม อืม ผ้าขี้ริ้วงัวพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว อืม ตามด้วยแซลมอน อืม อืม นั่งกินอยู่สวนพี่น้องบรรยากาศดีด้านหลัง ปลาแซลมอนมันพี่น้อง ตียุงพี่น้อง ฝนมันตก มื้อวานนี่ ฝนตกเบิดมื้อ ยุงอาจสิหลายแหน่ ฉีดกอย่อเอา ตำปลาแซลมอนกับสาหร่าย ผ้าขี้ริ้ว มันจะเข้ากันกับผักกระเฉดพี่น้อง ผักกระเฉด ยอดผักกระถิน สาหร่ายขาว โอ้ย แซ่บ บอกคำเดียวว่าแซ่บพี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ด กินมึงเด้อพี่น้องเด้อ ตำสาหร่าย ตำสาหร่ายทะเล ใส่ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนพี่น้อง อ่ะเอาละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ย่านฝนตก คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องเฮา สู่ผู้สู่คนผู้ที่ติดตาม กดติดตามช่องบ่าวอำนาจขอให้พี่น้องเฮา เจริญเจริญก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม